ครับต่อไปเรามาเรียนในส่วนของ assembly นะครับ เราเริ่มต้นที่งานง่ายๆก่อนนะครับ การเข้าใจแต่ละจุดมันจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเริ่มจากงานยากเลย การเข้าใจมันจะเหมือนข้ามขั้นตอนในการเรียนรู้นะครับ ผมเปิดตัว Part Library นะครับ ผมนำงานชิ้นแรกเข้ามา อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะล็อกค่ามันไว้นะครับ งานเข้ามาตัวแรกมันจะถูกยึดไว้นะครับ ตัวที่2เข้ามา เราวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วเราจะมาเมทกันทีหลังนะครับ อันนี้ก็วางยังไม่มีการ move ตำแหน่งนะครับ ผมจะเมทเลยคำสั่งเมทหรือในส่วนของ assembly relation หรือ assembly constraint ก็ว่ากันแล้วแต่จะเรียกนะครับคำสั่ง mate ผม mate หน้านะครับ ผม mate หน้านี้ กับขอบนี้ จุดที่มันสัมพันธ์กันนะครับ หน้านี้ กับพื้นนี้ พื้นล่างนี้นะครับให้มันเสมอกันนะครับ ลองเลื่อนดูมันก็จะอยู่ในแนวของมันเลยนะครับโอเคต่อไปผมใช้สมมติว่าตัวนี้เป็นตัวขับนะครับ เป็นตัวขับ งานจริงเราอาจจะเป็นมอเตอร์เป็นอะไรก็ว่ากันนะครับ ผมให้มันร่วมศูนย์กันระหว่างหน้านี้ center นี้กับ center นี้นะครับ มันจะมาร่วมศูนย์กัน แล้วผมจะ mate หน้าให้มันมาเสมอกันชนกันกับหน้านี้นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้เหมือนกันผมต้องการที่จะร่วม center ศูนย์กันตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ ผมต้องการที่จะ mate ด้านหลังนี้มาพอดีกับหน้านี้ ผมต้องการที่จะร่วมศูนย์กันระหว่างตัวนี้ กับศูนย์นี้เนี่ยครับมันจะร่วมศูนย์กันอย่างนี้ครับถ้าเราจะขยับเมาส์เพื่อให้มัน movement นะครับ ผม movement รอบแกนนี้ ลองเคลื่อนดูนะครับมันก็สามารถ movement ในรูปแบบของ constraint ที่เรากำหนดเงื่อนไขใน assembly constraint ให้มันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ play แบบ animation นะครับ เราต้องใส่เงื่อนไข กำหนด speed เดี๋ยวผมเอาค่านี้เลยนะครับ เราก็เลือก center หมุนเราหมุนทิศทางไหนและกลับทิศทางนะครับ ก็ว่ากันไป กด finish ในเงื่อนไขของ simulation motor นี่นะครับ ในเงื่อนไขที่เราใส่เมื่อกี้ เราสามารถ play ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น animation ให้เรานะครับ อันนี้เราเริ่มต้นเรียนรู้จากงานที่ไม่ยากนะครับ เราจะเห็นการทำงาน ในเบื้องต้นก่อน แต่ถ้างานยากเงื่อนไขต่างๆ เราใส่เยอะใส่เยอะตอนเรียนรู้ใหม่ๆ มันก็จะงงนะครับ จะเป็นการเข้าใจยาก เริ่มต้นง่ายๆก่อน นะครับ ทุกซอฟต์แวร์ก็จะคล้ายๆกันแหละครับ มันจะมีในส่วนของ Mate ในส่วน ASSEMBLY มันจะคล้ายๆกับ Constraint Relation อยู่ในชุดของ Sketch นะครับ แต่นี้มันเป็นรูปแบบของ ASSEMBLY ที่เป็น 3D กำหนดเงื่อนไข ให้มันนะครับ โอเคประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ ถือว่า ลองทำตามดูก็เป็นเงื่อนไขเริ่มต้นก่อนนะครับ